ข้อนี้นะครับเป็นการพิจารณาโครงสร้างสารอินทรีย์ คาเฟอีน ข้อใดไม่ถูกต้องให้หาข้อที่ผิดนั่นเอง คาเฟอีนมีสูตร empirical นับเลยเนี่ย C 1 2 3 4 5 6 7 C 7 คุณนับถูกไหมเนี่ยเอาใหม่นะ จอมันสะท้อนไฟ 1 2 3 4 5 6 7 8 C 8 C 8เนี่ย H ต้องเท่าไหร่ครับ เอาคิดแบบอิ่มตัวก่อน H ต้อง 18 ถูกไหมครับ แต่ว่าข้อนี้มี 1 2 วง ลบ 4 พันธะคู่ 1 แห่ง 2 แห่ง 3 แห่ง 4 แห่ง 4 แห่งก็ลบอีก 8 นะ N มี 4 ตัวบวก 4 ไป อ่ะ อันนี้มาจากวง อันนี้พันธะคู่ อันนี้มาจาก N นะครับ มีที่มาที่ไปนะ สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ4บวก4กลายไปกลายเป็นเท่ากับ H ต้อง 10 ถูกไหมครับ งั้น C8 H ต้อง 10 N 4 O 2นะก็ข้อนี้ก็ดูเหมือนจะถูกนะ คาเฟอีน มี tertiary amine นี่ตรงนี้ tertiary amine รูปร่างโมเลกุล3มิติมีตรงนี้ทรงสี่หน้า ตรงนี้ก็ทรงสี่หน้านะ ทรงสี่หน้าหมดเลย ตรงหมู่เมทิลอะครับ เป็นทรงสี่หน้า มีขั้วอยู่แล้วเป็นเอมีนละลายน้ำได้ เห็นไหมอ่านดูแล้วมันถูกทุกข้อจริงๆแล้วเนี่ย อ่านไม่ละเอียดจะตอบข้อ จะไม่มีคำตอบ แต่จริงๆต้องตอบข้อ1นะ เพราะ empirical แปลว่าต้องอย่างต่ำ ต้องแก้เป็น C 4 H 5 N 2 O นะครับ อันนี้เป็นสูตรอะไร อันนี้สูตรโมเลกุล formula weight นั่นเอง เอ้ย สูตร formula นะ molecular formula